สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ กับผมอุดดี้ CEO นอนไร่แห่ง Arita Farm นะครับ สำหรับเช้าวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม 2567 นะครับ เช้านี้ก็เป็นเรื่องราวของมะละกอครับ มาอัปเดตให้ดูนี่ฮะ ตอนนี้กำลังให้น้ำครับเพื่อนๆ นี่มะละกออายุ 21 วันนะครับ ก็คือ 3 สัปดาห์เนี่ยนะฮะ แล้วเราทำแบบเกษตรฟื้นฟูดูนะครับ ต้นนี้จะเขียวแบบธรรมชาติ ไม่ว่าเขียวเข้มนะ เขียวใสนะครับ แล้วก็ให้ดูน้ำหยดนะครับ การให้น้ำที่ประหยัดที่สุดก็คือระบบน้ำหยดเนี่ยครับ แบบอิสราเอล ตัวนี้เป็นเทป PE น้ำหยดนะครับ เป็น Dipping Type Tape นะครับ เป็นแบบ 30 เซนติเมตร วันนั้นในคลิปพูดไปที่ 30 เมตร มันไม่ใช่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ฮะ
ถ้าหักแล้วก็ประมาณ 60,000 60,000ถ้าไม่หักก็เกือบแสนเลย
มะละกอเนี่ย อายุ 21 วันนะครับ นี่อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ เช้านี้ก็เพิ่งฉีดด้วยปุ๋ยใบเฟิร์นไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะฉีดจุลินทรีย์แล้วก็ EM นะฮะ ตอนนี้กิจกรรมซ่อมเราเพิ่งซ่อมเสร็จเนี่ยครับ เพื่อนๆให้ดู เนี่ย อันไหนมีต้นเดียวเราก็จะไล่ซ่อมเนี่ยฮะ นี่ก็ซ่อมไปนะครับ นี่ที่ซ่อมเลยนะครับ ซ่อมไปน่าจะ 200 กว่าต้นนะครับ เพราะว่าหลุมหนึ่งเรามีสี่ต้นนะครับ ต้นเดียวเราก็ต้องซ่อมนะฮะ ทีนี้ให้ดูนะครับ เนี่ย เริ่มเป็นแนวแล้วครับ ดูแนวเฉียงก็ได้ ดูแนวตรงก็ได้นะครับ นะฮะ เพื่อนๆหลายคนก็จะสงสัยว่าไอ้ที่ว่าเป็นสามเหลี่ยมเป็นยังไงเนี่ยฮะ ดูกลุ่มหลุมนี้นะครับ แล้วก็ไปกลุ่มหลุมนั้น แล้วก็ไปกลุ่มหลุมโน้นนะฮะ ตัวนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ที่ระยะความยาว 3 เมตรนะครับ แล้วก็ระยะแนว center ที่ผมเดินตรงไปเนี่ย จากตรงนี้มาตรงกลางเนี่ย มันจะไม่ใช่ 3 เมตรนะฮะ มันจะเหลือ 2.59 หรือ 2.6 นะฮะ จะพูดง่ายๆคือเราจะเอาไว้ทั้งหมด 4 ต้นต่อกลุ่มหลุมหรือกอนะฮะถ้าเป็นกล้วยก็เรียกกอนะครับ ซึ่งเชฟตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ นะฮะ นี่ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดู นี่มะละกออายุ 3 สัปดาห์ 21 วันนะครับ นะฮะตอนนี้ก็กำลังให้น้ำ นะครับ เราจะคุมฟางช่วงนี้ฟางแพงหน่อยเดี๋ยวจะคุมเพิ่มอีก นะฮะ คุมช่วยให้จุลินทรีย์ทำงานนะครับ แล้วก็จะมีแม่ทีนี้จะคุยให้ดูตรงหลุมที่ว่าเราเจาะเติมอินทรีย์วัตถุนะครับไส้เดือนเล็กเยอะมากครับเพื่อนๆเนี่ยจะมีพวกกลุ่มอาร์โทพอดเนี่ยฮะกิ้งกือเล็ก นะครับ นี่ฮะไส้เดือนเต็มเลยครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมฮะตัวแดงๆเนี่ย นี่ครับตัวแดงๆนี่ฮะตัวแดงๆนี่คือไส้เดือน นี่ครับ ไส้เดือนมาเยอะมากนั้น แต่ก็มีแมงเนี้ยเจ้าถิ่นไม่รู้เลยคล้ายๆแมงแคงตัวสีแดงก็ฝากเพื่อนๆดูนะครับไม่ทราบว่าเรียกแมงอะไรกัน นี่ครับ ไอ้หญ้านี่เราจะไม่ถากไม่ดายนะครับ เราจะใช้ระบบถอนเวิ้งที่เป็นนี้เราจะถอนเอา แล้วก็ตามพื้นเนี่ย ให้มันสูงเราก็จะใช้เครื่องเหวี่ยง นะครับ แล้วก็ที่น้ำหยดระหว่างต้นเราจะเอาตะไคร้เราจะเอาโหระพามาปลูกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ นี่เพิ่งให้คนงานช่วยถอนไป จ้างคนงานมานะครับ นะฮะ ก็มาอัปเดตให้ดูอีกที แล้วก็พรุ่งนี้เราจะฉีดด้วยพวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หรือว่าพวกกลุ่มที่เขาเรียกไคยาโนแบคทีเรีย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอาหารในพืชช่วยกระตุ้นจุลินทรีย์ชีพในดิน นะครับ โซนที่ท่านเห็นอยู่นี้ที่อยู่หน้ากล้องนี้ครับโซนนี้จะต้นโตดีหน่อยเพราะว่าช่วงที่เราปลูกวันที่24 กันยาเนี่ย ปลูกฝนพรำพอดี ต้นนี้จะสมบูรณ์จะโตหน่อยนะครับ นี่ฮะหญ้าเริ่มรกเดี๋ยวเราก็จะเหวี่ยงใช้เครื่องเหวี่ยงนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆให้ดู นี่ครับ นี่อายุ20 อันต้นสูงสุดนี่ก็เกือบ30 เซนแล้วดูนะครับ โตดีมากนะครับ ถ้าต้นไหนหลุมกลุ่มหลุมไหนที่สมบูรณ์ นะครับ นี่ครับ ก็จะมี น้ำหยดนะครับ นี่ก็คือการทำเกษตรแบบใช้บัญญัติได้ศัพท์ใหม่และที่ถูกต้องแล้วครับเขาเรียกว่า ปลูกประชากรต่อไร่สูงๆนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้มองไกลๆไหมครับจะเป็นแนวเฉียงนะครับ ประชากรต่อไร่ที่เราปลูกนี้นะครับก็คือ 896 ต้นต่อไร่นะครับ หรือในคอนเซปต์ที่เขาเรียกว่าการทำเกษตรแบบ high density farming นะฮะ ก็คือมีพืชที่เยอะๆในพื้นที่จำกัด แล้วก็หรือจะเป็น พูดง่ายๆอีกแบบนึงเขาเรียกว่าการทำเกษตรแบบปราณีตหรือว่า intensive farming ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ แต่หลักจะต่อไปจะใช้คำว่า high density farming นะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ น้ำหยดลงโคนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็หยดลง นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆดู นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ก็คือป๋า ปุ๊ นี่ครับมองลายไหนก็จะเริ่มตรงเริ่มเห็นเป็นแนวนะครับเป้าหมายอีก5 สัปดาห์ก็จะเริ่มคัดดอกได้แล้วคัดเพศนะฮะ ซึ่งเรื่องคัดเพศก็เคยพูดไปแล้วในคลิปนะครับเดี๋ยวค่อยมาดู บางคนเพื่อนๆทักมาในคลิปก็จะบอกว่า ก็ไว้ต้นเดียวเหมือนเดิมแต่ว่าจริงๆเราจะไว้ทั้งหมด4เลยนะครับที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยที่ว่าคอนเซปต์ก็คือว่า ต้นนี้ กับ2ต้นเนี้ย จะยืนตรงส่วนต้นนี้จะเบนไปทางขวามือ แล้วก็ต้นนี้จะเบนไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็เราจะพยายามคลุมฟางทั้งหมดแล้วก็ส่วนช่องว่างระหว่างต้นระหว่างแถวเนี่ย นะฮะที่เหลือประมาณ 2 จุด มัน3 เมตรลบไป6ก็ 2.4 เมตรเนี่ยเราจะปลูกพวกตะไคร้พวก กะเพรานะครับเดี๋ยวยังไงค่อยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับเพื่อนๆให้ดูกิจกรรมนะครับ เราทำค่อนข้างจะแบบอินทรีย์นะครับจะไม่มียาฆ่าแมลงไม่ใช้สารเคมีแล้วก็เรื่องเชื้อราเรามีปุ๋ยดีนะครับย้ำเรามีปุ๋ยที่เป็นกลุ่ม
ของหนูมันมีนา
พวก
ละกงหมา
สารโพลิเมอร์ที่เป็นลักษณะการทำงานที่เป็นออร์แกนิกที่ว่าไปเคลือบเซลล์ ของพวกแบคทีเรียหรือเชื้อราพวกนี้จะทำให้เขา ตัดพันธุ์พวกอาหารตัดโครงสร้างโปรตีนหรืออะไรประมาณนี้ครับเป็นสารโพลิเมอร์ เป็นแลบของอาจารย์ดรทางจุฬากับผลงานวิจัยทางอเมริกาอะไรสักอย่างนะชื่อว่าปุ๋ยใบเฟิร์นนะครับที่ผมมี เราสามารถฆ่าเชื้อราได้ เพราะว่าอย่างผมลองที่ไร่เนี่ย ผมมีกล้วยน้ำว้าที่ตายพายเริ่มใบเหลืองเนี่ย ผมใช้ในอัตรา 200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะฮะราดที่โคนเนี่ย ครั้งสองครั้งนี่หายเลยนะครับเพื่อนๆ หยุดและยอดเดินเลย ฉะนั้นเนี่ย ปัญหาการทำมะละกอนะครับหลักๆเลย โรคที่ มะละกอฮอลแลนด์นี่เขาจะ sensitive ในเรื่องของเชื้อรา ก็จะมีราอะไรบ้าง ถ้าเป็นฤดู ถ้าเป็นใบก็เป็นราจุดราน้ำค้างนะครับ ส่วนที่รากเน่าเนี่ย
เขตอันตราย
รากเน่านี่ก็คือ ตัวดีเลย แต่ปกติถ้าเป็นทำเคมีเราจะใช้ด้วยพวกยาฆ่าเชื้อรากลุ่มเมทาลักซิลทาที่โคนนะครับ แต่ว่าเราออกแบบแบบเกษตรแบบฟื้นฟูเราจะเจาะหลุมตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะ drain น้ำนะครับ เพื่อทะลุชั้นดินดานเนี่ยฮะหลุมอยู่ตรงกลาง ที่เมื่อกี้เปิดให้เพื่อนๆดูมีเนี่ยฮะจะมีเศษไม้ที่เราเติมอินทรีย์วัตถุแล้วก็ขี้วัวนะครับดูครับ ขี้วัว แล้วก็จะเนี่ยฮะกิ้งกือกลุ่มอาร์โทพอดนะฮะกิ้งกือเยอะมากครับเพื่อนๆนี่ความอุดมสมบูรณ์ของดินเริ่มมานะครับ กิ้งกือไส้เดือนเริ่มมาเยอะนะครับ
มันไม่ถึงกับตายแล้วครับแต่เด้ง
เดี๋ยวมา ยังไงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอริยะออร์แกนิกฟาร์มนะครับ โดยผมอุดดี้ซีอีโอนอนไร่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ1 สัปดาห์จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ